สวัสดีครับ พบกับพวกเราฟีจิกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับ show match นะครับของใหม่ล่าสุดอย่าง VEB 12 แล้วก็ VEB 13 นั่นเองนะครับซึ่งผู้ที่นำมาเจอกันนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือทางฝั่งของ Gear Chronicle นะครับสายเสือนั่นเองนะครับปะทะกับ Shadow Paladin นะครับสาย Mordred Phantom ที่ได้รับของเสริมให้กับ Butter Dark นั่นเองครับซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในคลิปนี้นะครับก็คือผมฟีจิสโทฟูครับ
และผมฟิจิตเพอร์ซินิกครับผม
โอเคนะครับเราก็มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในคลิปนี้ครับซึ่งผู้ที่ได้ไปก่อนก็เป็นทางฝั่งของเกียร์นั่นเองนะครับ
เข้า turn ทางฝั่งของเกียร์นะครับผมจั่วหนึ่งและ ride เป็นฉับพลันเวิร์กเกอร์จั่วหนึ่งจาก skill ตัวเริ่มและผ่านเลยครับ
เข้า turn ทางฝั่ง Shadow Paladin นะครับ ride ลงมาเป็นบรานเวนนะครับจั่วหนึ่งนะครับจาก skill ตัวเริ่มเช่นเดียวกันนะครับหยิบ Quick Shield นะครับและใช้ skill เมื่อลงช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับเปิด top 5นะครับหาเกรด3 1ใบขึ้นมือนะครับถ้าเจอสามารถหยิบและทิ้งได้นะครับแต่ช็อตนี้สับอย่างไวนะครับไม่เจอนะครับ แต่ยังไม่ให้อีกฝ่ายตัด deck นะครับเพราะว่าลงมาเป็นในส่วนของเนมานะครับและใช้ skill นะครับ rest ตัวเองนะครับ หา rear guard นะครับ พลัง 5,000 นะครับ call ลงสนามนะครับในช่องว่างนะครับ และ call ลงมาเป็นเนวานอีกไปนะครับ ต่อที่หลัง vanguard นะครับ และดูเหมือนว่าจะไปแค่นี้เลยนะครับ แล้วโจมตีนะครับ 13,000 นะครับปล่อยนะครับใช้ได้เป็น draw trigger นะครับ แล้วจบ turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งของเกียร์โคนิเคิลนะครับผม ride มาเป็นโคโนบายไทเกอร์นะครับผม และ call ลงมาเป็นสตีมเมคานิกนาบูนะครับ แล้วจังหวะนี้ เอา draw trigger ลงมาต่อตูดเลยครับผม แล้ว vanguard หวดเลยครับ10,000โจมตีไปที่ vanguard ครับผม ทางฝั่ง Shadow take ครับ เช็คมาไม่มี trigger ครับ ทางฝั่ง Shadow ตกมาไม่มี trigger เช่นกันครับ และ Steam นาบู ไปเลยครับ15,000โจมตีไปที่ vanguard ครับผม ทางฝั่ง Shadow take แล้วครับ และตกเป็น heal trigger ครับ heal ได้ และผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่ง Shadow Paladin นะครับ กำลังจะ ride ขึ้นมาเป็นเกรด2แล้วนะครับ และ ride ลงมาเป็น Masquerade นะครับ skill เมื่อลงสนามนะครับ ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับ เปิด 7 นะครับ หา Butter Dark หรือว่า Mordred Phantom นะครับ ถ้าเจอนะครับต้อง retire rear guard 1ใบนะครับ ถ้าจะเอาขึ้นมือนะครับ แล้วช็อตนี้ก็สับไปอย่างไวเช่นเดียวกันครับ แม้เปิดไป 2 ทีแล้วนะครับ ทั้งบานเวนทั้ง Masquerade ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ ทางฝั่ง Shadow มือค่อนข้างเยอะครับ ดูซิว่าจะทำอะไรต่อนะครับ แล้วลงมาเป็นปีกทมิฬนะครับ counter blast 1แล้วจั่วนะครับ และถ้ามาจากมือนะครับ จะได้บวกอีก 5,000 นะครับ ช็อตนี้ดูเหมือนพยายามเร่งนะครับ หาอะไรบางอย่างนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเกรด3นะครับ แล้วใช้ skill ของเนวานครับ rest ตัวเองครับ หา ตัว power 5,000 ครับ call ลงช่องว่างนะครับ ดูซิว่าจะ call มาเป็นอะไรนะครับ แล้ว call ลงมาเป็นของเสริมใบใหม่นะครับ อย่างโอมูนิด้านะครับ พลัง 5,000 นะครับ call ลงมาที่ช่อง rear guard ด้านหลังนะครับ แล้ว call ลงมาเป็นแมสคิวเลตอีกใบนะครับ เปิดเจ็ดต่ออีกครั้งนะครับ จะเจอหรือเปล่าครับ ก็ยังคงไม่เจอนะครับ เอ๊ะ หรือเจอครับแล้วเจอนะครับ เจอมาเป็นบัสเตอร์ดาร์กนั่นเองนะครับ แล้วหยิบขึ้นมือนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจะต้อง retire rear guard หนึ่งใบนะครับ แต่แอบเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีเกรด3ในมือเลยนะครับ และ retire เป็นเนวานไปเลยนะครับ ช็อตนี้ ลงมาเต็มบอร์ดเลยนะครับ ใน turn เกรด2ของทางฝั่ง Shadow Paladin นะครับ เตรียมบุกโจมตีนะครับ แต่พลังยังไม่ได้รุนแรงมากครับ เพราะว่าตัวที่ boost เนี่ยเป็น rear guard 5,000 นะครับ เพราะงั้นตก trigger เนี่ย จะตีไม่เข้านะครับ rear guard ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ แล้วช็อตนี้ เอา rear guard เปิดก่อนนะครับ แล้วตีตัด intercept ไปก่อนนะครับ แล้ว Vanguard โจมตีนะครับ skill มาคิวเลตเมื่อโจมตี Vanguard นะครับบวก 3,000 แล้วปล่อยเลยนะครับ เช็คมาบอร์ดนะครับ ทางฝั่งเกียร์ตกเป็น heal trigger นะครับ ฟื้นฟู1 damage แถมได้บวกพลังนะครับ กลายเป็นว่า rear อีกฝั่งไม่เข้าแล้วจบ turn ไปเลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งของเกียร์โคนิเคิลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ride มาเป็นโคโนแฟงไทเกอร์นะครับผม Imaginary Gift Force 1นะครับผม โยนให้ข้างครับ และ skill ของโคโนแฟงไทเกอร์นะครับผม ทิ้งเกรด3บนมือ และจังหวะนี้ superior ride มาเป็นโคโนไทเกอร์ริบิเลียนนะครับผม ด้วย skill ของฐานที่เป็นโคโนแฟงไทเกอร์นะครับผม ถ้าถูกริบิเลียน ride ทับครับ สามารถทิ้งมือ1ใบ van บวก1 cri บวก1 drive ได้ครับผม และ ลงมาเป็น Steam Scala อิคาบุนะครับผม จังหวะนี้มือเหลือ2ใบแล้ว ยัง ไงดีครับ และ skill ของ Steam Scala ครับ ทิ้งมือ1ใบ van บวกเพิ่มอีก1 drive ครับผม และ Rebellion วิ่งเลยครับ skill ของ Rebellion ครับ ถ้ามือต่ำกว่า 5 ยิงแถวหน้าอีกฝั่ง2ใบครับผม ถ้ามือต่ำกว่า 3 เชียร์แถวหน้าตัวเอง3ใบนะครับ 11,000 แล้วก็ถ้ามือ1ใบหรือต่ำกว่าจะหัก shield ครับผม แต่จังหวะนี้ทางฝั่ง Shadow ปล่อยนะครับ First check คี van พลังข้างครับ Second check คี van พลังข้างอีกแล้วครับ และ Third check Fourth check เป็นเกรด4ทั้งคู่นะครับผม จังหวะนี้รับไปแน่นๆครับ4 dam ครับผม First check มาไม่มี trigger นะครับผม Second check มาเป็น heal trigger ครับ heal ได้พลังให้ van ครับ Third check heal trigger แล้วครับ heal ได้พลังให้ van ครับ และ Fourth check มาเป็น Critical Trigger ครับ ตกไป3ต่อตึงๆครับผม จังหวะนี้ Vanguard ยืนอยู่ที่ 40,000 ครับผม และเอาอิคาบุโจมตีไปครับผม รวม boost รวมกับ trigger แล้วตีไป 55,000 นะครับผม และจังหวะนี้เทคของ Rebellion ยังลบ guardian อีกฝั่ง ลงไป shield 5,000 นะครับผม ตอนนี้ให้มา 20,000 จาก heal trigger แต่ยังไม่พอนะครับผม โดนหักไป 5,000 ทำให้ยืนเท่ากันอยู่ครับ จะเอายังไงดีครับจังหวะนี้ และทาง Shadow ตัดสินใจให้เป็น Quick Shield ไปเลยครับ บวก Power 20,000 แทนครับผม และเป็นอันจบ turn ของทางฝั่งเกียร์นะครับผม แล้วก็เอาเกียร์3จาก soul มา ride นะครับ เลือกจุดลง force ให้ van หรือจะให้ rear ดีครับ เอาไปไว้ตรงไหนดี เหมือนจะวางให้ด้านข้างนะครับ จะได้เอาตัวอะไรลงมาตี turn หน้าหรือเปล่า แต่ยังก่อนครับให้ van ไปเลยครับ กะ van แรงๆ และผ่าน turn ครับผม
เข้า turn ทางฝั่งของ Shadow Paladin นะครับ และตามคาดนะครับไม่มีเกียร์3 ride นะครับ G Assist ไปแล้วนะครับช็อตนี้ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ แล้วได้เกียร์3แล้วนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างจะไม่ใช่เกียร์3ที่ต้องการหรือเปล่านะครับ แล้วหยิบลงมาเป็นแดงเจรันดากอนนะครับ โอ้โหค่อนข้างเสียหายนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเพราะว่าแดงเจรันเนี่ยก็ยังคืนของได้อยู่นะครับ แล้วช็อตนี้นะครับ คอร์สของการ GSC ครับต้องเอามือ2ใบออกนอกเกมครับใบแรกหยิบมาเป็นเนวานนะครับ อีกใบกำลังคำนวณอยู่นะครับมือค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้การ์ดเลยนะครับ แถม turn ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ double heal นะครับมาช่วย break 4 critical นะครับ อีกใบเลือกออกเป็นบัตเตอร์ดักนะครับ แล้ว ride ลงมานะครับเป็นเกรด3นะครับแดงเจรอนดากอนนะครับ เล่นเป็นฟอสวันนะครับลงให้ van และใช้ skill ของแดงเจรันนะครับเมื่อลงสนามนะครับ soul blast 1นะครับ หยิบเกรด2นะครับในหลุมขึ้นมือนะครับแล้วหยิบมาเป็นมัสกิลเลตนะครับ เอามาหาของต่อแน่นอนครับช็อตนี้ แล้วกด skill ของเนวานครับ rest ตัวเองนะครับ หา power 5,000 ลงมานะครับแล้วลงมาเป็น ปีกทมินครับ เตรียมพร้อมจั่วนะครับฟาร์มหาของรัวๆนะครับ counter blast 1จั่วนะครับแต่จะไม่ได้บวก 5,000 นะครับเพราะไม่ได้มาจากมือนะครับ แล้วลงมาเป็น มัสกิลเลตนะครับ เปิด 7 นะครับ แล้วช็อตนี้เจอแล้วนะครับมอเดตแฟนทอมนะครับ ก็หยิบขึ้นมือแน่นอนนะครับ ถ้ารอดไปได้ก็เตรียม ride turn หน้านะครับ แล้วก็ต้อง retire rear guard หนึ่งใบเป็น cost ของการหยิบการ์ดขึ้นมือนะครับ ทั้งฝั่งเกียร์ยังอยู่ที่1 damage นะครับ ถึงแม้มือจะไม่เยอะแต่ว่า ยังรับได้เหลือๆนะครับ แล้วลงมาเป็นแมสคิวเลตอีกใบนะครับ เปิด 7 นะครับ เหมือนเดิมนะครับหามอเดตนะครับหรือหาบัตเตอร์ดาร์กนะครับ ช็อตนี้เจอทั้งมอเดตบัตเตอร์ดาร์กนะครับแต่ว่าเลือกหยิบมาเป็นมอเดตนะครับ มีแผนอะไรหรือเปล่านะครับ หลังจากต้นเกมเปิดไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้เปิดเจอรัวๆนะครับ หยิบเกรด3ขึ้นมือไปแล้วก็ retire ซอสเบเกอร์นะครับ แล้วลงมาเป็นบานเวนนะครับที่ช่องหลัง vanguard นะครับเปิด5นะครับหาเกรด3นะครับรีดเกรด3รัวๆเลยนะครับช็อตนี้ แล้วเจอเกรด3 2ใบนะครับ ถึงกับต้องดูการ์ดในมือเลยนะครับและเช็คหลุมด้วยนะครับ ค่อนข้างจะต้องเลือกนะครับเพราะว่า2ใบที่เจอนี่ ถือว่าเป็นเกรด3ที่ค่อนข้างเก่งทั้งคู่นะครับ แต่เลือกหยิบมาเป็นแดงจรันนะครับ แสดงว่าเตรียมการนะครับไว้เล่น turn หน้านั่นเองครับแต่ก็แอบเป็นดาบสองคมนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทางฝั่งเกียร์เห็นแล้วนะครับว่าชาโดหยิบเกรด3ขึ้นมือไป2ใบนะครับ การ์ดไม่มี shield นั่นเองนะครับ แล้วทิ้งการ์ดเป็นมอเดตนะครับเป็น cost ของบานเวนนะครับ แล้วตอนนี้ในหลุมนะครับมีเกรด1 3ใบแล้วบานเวนจะได้บวก 5,000 ครับ ลงมาเป็นซอสเบเกอร์นะครับใบนะครับบาร์1จั่วนะครับรอบนี้มาจากมือก็จะได้บวก 5,000 ครับ turn นี้ฟาร์มมือกันหนักๆนะครับ แล้วช็อตนี้ดูเหมือนจะไปแค่นี้เลยนะครับ แล้วเอา มาคิวเลตนะครับ บูด้วยโมด้านะครับแล้วโจมตีนะครับบวก 3,000 นะครับ การ์ดนะครับทางฝั่งเกียร์แล้วช็อตนี้ vanguard หวดเลยครับ ปล่อยนะครับ แล้ว first check มาเป็น critical นะครับคี van พลังข้างนะครับ2 damage นะครับ และ second check board นะครับทางฝั่งเกียร์นะครับโดนไป2 damage ตกมาเป็น critical นะครับ พลังให้ vanguard นะครับ แล้วเลนซ้ายโจมตีนะครับมาสคิวเลตนะครับบูด้วยซอสเบเกอร์ที่ลงมาบวก 5,000 นะครับ ดูซิว่าทางฝั่งเกียร์แล้วปล่อยเลยนะครับ แล้วจบ turn ไปที่4 damage นะครับ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของเกียร์โคนิเคิลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และใช้ skill ของโคโนแฟงไทเกอร์เลยครับผม ทิ้งโคโนไทเกอร์ริบิเลียนนะครับผม และเอาโคโนไทเกอร์ริบิเลียนจากใน deck ซูเปอร์ไลท์ลงมาครับผม และ skill ของฐานที่เป็นของโคโนแฟงนะครับผม ทิ้งมือ1ใบ vanguard บวก1 cri บวก1 drive ครับผม และ ยังไงต่อครับจังหวะนี้ ช็อตนี้ท่าเดิมเลยครับ เอาอีคาบุครับ counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ van บวกอีก1 drive และ vanguard หวดเลยครับท่าเดิมๆเลยครับ ช็อตนี้ได้ retire แถวหน้าอีกฝั่ง2ใบ และเชียร์พลังแถวหน้า 10,000 ได้3ตัวนะครับ แต่ตานี้ไม่ลด shield ครับ อีกฝั่งให้เป็น PG มาครับ First check ไม่มี Second check ไม่มี Third check เป็น Critical Trigger ครับ ส่งคีย์พลังให้ข้างครับ และ Fourth check ไม่มี Trigger ครับผม และเอา ยังไงครับ จังหวะนี้ จะตีไหมมีการสอบถามเล็กน้อยครับผม และอิคาบุวิ่งไปครับ 45,002 คีทางฝั่ง Shadow Take ไปเลยครับ เป็น No Trigger และ Critical Trigger และผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn ทางฝั่งชาโดว์พาลาดินนะครับ แล้ว ride ลงมาเป็นมอเดตนะครับ ส่วนทางฝั่งของเกียร์ก็ ลงฟอสนะครับ เพราะว่า โคโนแฟงนะครับกลับมา ride อีกครั้งนะครับ แล้วมอเดตนะครับส่งฟอสวันนะครับให้ช่อง rear guard นะครับ ดูซิว่าหลังจากฝ่ามือไปแล้วนะครับ แถมช็อตนี้รับ5 damage นะครับ ต้องปิดแล้วนะครับ แล้วลงมาเป็นของเสริมใบใหม่นะครับโอนิดัสดากอนนะครับ skill บอกว่ามันลงช่อง van หรือ rear นะครับ ถ้าในสนามเนี่ยเขาไม่มีบัตเตอร์ดาร์กอยู่นะครับ counter blast 1 soul blast 1นะครับ หาบัตเตอร์ดาร์กจากกองการ์ดครับพอลงช่อง rear guard ครับ แล้วสับกองการ์ดนะครับ ก็เป็นหนึ่งในของเสริมนะครับ สายมอเดตหรือว่าบัตเตอร์ดาร์กครับที่มาใหม่ในชุดนี้นั่นเองครับ ก็บัตเตอร์ดาร์กลงมานะครับ ดูเหมือนจะมีการลังเลเล็กน้อยครับแล้วเลือกลงมาเบียด ในช่องด้านหลังนะครับ อีก skill หนึ่งของ Onidas Dragon นะครับบอกว่าถ้าในสนามเรานะครับ บนช่อง rear guard นะครับมีบัตเตอร์ดาร์กอยู่นะครับ มันจะสามารถ boost ได้นะครับ เพราะงั้นการวางบอร์ดเลยจะต้องมีการคำนวณใหม่นะครับ แล้วช็อตนี้เปลี่ยนใจนะครับไม่เบียดแล้วนะครับ แล้วบัตเตอร์ดาร์กลงมาได้อีก1 force นะครับ แล้วช็อตนี้เบียดบัตเตอร์ดาร์กนะครับ แล้วลงบัตเตอร์ดาร์กอีกใบนะครับ ปั๊ม force one นะครับส่งให้เลนของโอนิดัสดากอนหมดเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับเบียดลงบัตเตอร์ดาร์กอีกใบนะครับแต่รอบนี้เอา force one นะครับให้บัตเตอร์ดาร์กนะครับ กลายเป็นว่าบัตเตอร์ดาร์กมาครบหมดแล้วนะครับ แล้วนอกจากนี้ยังเบียดนะครับเป็นแดงเจรันดากอนนะครับลงมาเบียดซอสเบเกอร์ทิ้งเลยนะครับ อ๋อนะครับที่ลง force นะครับทั้งหมดให้เลนซ้ายนะครับเพื่ออยากให้แดงเจรันนะครับแบกพลังเยอะๆนะครับบวกกับโอนิดัสนะครับ ที่สามารถ boost ได้เพราะว่ามีบัตเตอร์ดาร์กในช่อง rear guard แล้วนะครับกลายเป็นว่าเลนซ้ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเลนนะครับที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เพราะว่ามีคีแล้วก็ห้าม sentinel ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้ในส่วนของทางฝั่งเลนบัตเตอร์ดาร์กครับยังมีของเสริมใหม่นะครับ อย่างโอนิด้านะครับที่สามารถลุกได้หลังจากบัตเตอร์ดาร์กลุกนะครับ แล้วช็อตนี้บัตเตอร์ดาร์กตีนะครับแล้วต่อด้วยมอเดตนะครับใช้ skill เลยนะครับ counter blast 1ครับ stand บัตเตอร์ดาร์กนะครับแล้วบวก 10,000นะครับ แล้วมูโอนิด้านะครับลุกนะครับ soul blast 1นะครับแล้วบวกอีก 15,000นะครับค่อนข้างรุนแรงนะครับช็อตนี้ แล้ว Vanguard ปล่อยเลยนะครับทางฝั่งเกียร์ไม่การ์ดครับ first check มาเป็น draw PG นะครับจั่วหนึ่งแล้ว second check เป็นคีนะครับคี van พลังข้างนะครับ แล้วตก2 damage 6 damage จบเป็นที่เรียบร้อยครับทางฝั่งเกียร์นะครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมนี้นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match นะครับของใหม่จาก VEV 12 แล้วก็ 13 นะครับ อย่างทางฝั่งของเกียร์โคนิเคิลนะครับสายเสือนะครับ แล้วก็ Shadow Paladin นะครับสาย Mordred Phantom นั่นเองนะครับ หลังจากชมคู่นี้จบไปนะครับคุณเพอร์ซนิกคิดเห็นยังไงบ้างครับกับทางฝั่งของเกียร์โคนิเคิลครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสายใหม่ถอดด้ามนะครับผมที่หน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตากันเสียเหลือเกินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ของเด่นของดังอย่างโคโนแฟงไทเกอร์นะครับผมที่ออกมา ตั้งแต่ตอนภาค G แล้วและกลับมาใหม่ในภาค V ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นสายหนึ่งที่ มีเกมบุกที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะมี การบวก cri บวก drive จากทั้ง vanguard และ rear guard ทำให้สามารถ ตีได้เช็คแบบตึงๆ เช็คโมโมกันได้แบบเต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็บวกด้วยว่า skill ของ Tiger Rebellion นะครับผม ที่ยิ่งตัวมือของทางฝั่งเกียร์คอนเนเคิลเองยิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการตัด rear guard อีกฝั่ง2ใบ เชียร์พลังแถวหน้า หรือแม้แต่การลบ shield ของอีกฝั่ง ทำให้เกมรับของอีกฝั่งอาจจะลำบากขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับผมในขณะที่เกมบุกของเราก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับผม แต่ทว่าสายนี้ก็เรียกได้ว่าเกมรับค่อนข้างที่จะ ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะครับผม เนื่องจากว่าเรามีการทิ้งมือ เปลี่ยนมือเพื่อจะเอามาเป็น drive มาเป็นพลังในเกมบุกนะครับผมทำให้การ์ดที่เราเอามาการ์ดได้ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เช็คออกมาล้วนๆเลยนะครับผม ถ้าเช็คไม่ดีมือ เช็คออกมาเป็นแบบเกรด3หรือเกรด4อะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เกมรับของเราแตกเองได้เหมือนกันนะครับผม แล้วทางฝั่งของ Shadow Paladin แล้วครับผมคุณ โทฟูคิดเห็นยังไงบ้างครับกับของใหม่ที่เสริมเข้ามาในบล็อกนี้ครับผม
สำหรับชุด VEB 12 นะครับ นอกจากสายคาเลตซอนนะครับที่เป็นตัวชูโรงของทางฝั่ง Shadow Paladin ที่มาใหม่นะครับ ยังมีของเสริมนะครับที่มาเสริมสายเก่าอย่างทางฝั่งของ Mordred อยู่นะครับ ซึ่งทำให้ deck Mordred Phantom นะครับ หรือว่า Butter Dark นะครับ ที่ถือว่าค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็เก่งอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความเก่งขึ้นตามยุคสมัยได้นะครับ อย่างใบแรกเลยก็เป็นบานเวนนะครับของสามัญนะครับ ที่จะเป็น engine ที่จะมาหลังจากนี้นะครับ ใน clan หลังๆนะครับ กับการลงมาเปิด 5 หาเกรด3นะครับ ซึ่งมาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ Shadow Paladin นะครับ สาย Mordred นะครับ ขาดหายไปนะครับ นั่นก็คือการหาตัว Vanguard นะครับ มา ride ในช่วงเกรด3อย่างการหา Mordred Phantom นั่นเองนะครับ บวกกับตัว deck นะครับที่มี Masquerade นะครับที่ช่วยเปิดได้ถึง 7 แล้วเนี่ย ก็ยิ่งทำให้สามารถหาเกรด3ขึ้นมือได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีของเสริมนะครับที่เสริมตัวทางฝั่งของ Butter Dark โดยตรงนะครับ อย่างมูโอด้านะครับที่เป็น rear guard ที่ช่วยทำให้เกมบุกนะครับ เวลาที่ Butter Dark โจมตีนะครับแล้ว stand ขึ้นมาเนี่ยรุนแรงนะครับ ยิ่งรุนแรงไปกว่าเดิมนะครับกับความสามารถที่จะ stand ตาม Butter Dark ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันครับพร้อมบวกกับอีก 15,000 นั่นเองนะครับ บวกกับโมโอด้านะครับเป็น rear guard ที่มีพลังโจมตี 5,000 นะครับทำให้สามารถ combo กับเนวานนะครับที่เราสามารถ search จาก deck นะครับลงมาได้นะครับในช่วงตั้งบอร์ดนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีของเสริมที่ช่วยแก้ bug นะครับในกรณีที่บอร์ดเรานะครับไม่มี Butter Dark นะครับหรือว่า Butter Dark ไม่ขึ้นมือนะครับอย่าง Onidas Dragon นะครับที่เป็น rear guard เกรด3นะครับที่สามารถลงมาแล้วก็ search Butter Dark นะครับจากกองเนี่ยลงมาในสนามได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นภาพรวมของ matchup ในคู่นี้นะครับระหว่าง Gear Chronicle แล้วก็ Shadow Paladin นั่นเองนะครับ สำหรับ matchup ในคู่หน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับ สามารถเข้าไปติดตามพวกเรานะครับได้ที่ทางช่อง YouTube นะครับ Team Frigid นะครับหรือสามารถเข้ามาพูดคุยนะครับคอมเมนต์หรือว่าช่วยโหวตนะครับ clan ที่คุณอยากเห็นอยากเจอนะครับในช่อง community ของเรา Team Frigid บนช่อง YouTube ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน